วันนี้นะคะเคจะทำผัดกะเพรา ผัดกะเพรากบค่ะ แต่เป็นกบสับนะคะ กบซื้อมาตัวใหญ่ แล้วถ้าเราสับทั้งกระดูก ถ้าเราสับทั้งกระดูกไม่ได้นะ เพราะว่ากระดูกเขาแข็งมากกบอะ กระดูกนี่แข็งมาก จ๋า กระดูกเขาจะแข็งมาก ทีนี้เคลียร์ก็เลย เอามาสับเลาะเอาแต่เนื้อเอามาสับ เพราะว่ากินแล้วอันตราย สับแล้วสับสับเสร็จแล้วยังไม่พอต้องไปปั่นด้วยนะ ปั่นให้ละเอียด เพราะว่าเผื่อมันมีกระดูกกระดูกหลงเหลืออยู่ เนี่ยเคลียร์ กบอะซื้อมา แล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ล้างเอาขี้ออกผ่าไส้ผ่าพุงให้เรียบร้อย แล้วต่อจากนั้น เราก็เอาไป ไปย่างไฟก่อน ย่างไฟกับเตาแก๊สนั่นแหละ ย่างหนังมันอะ ย่างมันย่างหนังมันไม่ให้มันลื่น คือไอ้หนังที่มันลื่นๆน่ะมันจะคาว และย่างให้มัน เหลืองๆให้มันไม่ไหม้อะมันไหม้นั่นแหละ แล้วก็เอามาแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็ขูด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 ออกไอ้ที่ดำๆอะนะ ขูดเสร็จแล้วเราก็แล่แล่แล่กบเอากระดูกออกแล้วก็สับ สับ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 เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็ไปปั่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาผัดกะเพราก็ใส่ พริก ชี้ฟ้าแดงพริกแห้ง ใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่ากินเผ็ดเออลูกๆเขากินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดมากไม่ได้ ก็ใส่เอ่อพริกแห้งสามเม็ดพริกชี้ฟ้าแดงสามเม็ดกระเทียมสามกีบ โขลกโขลกโขลก แล้วก็ไปตั้งน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ตั้งน้ำมัน ต้องเอากบไปคั่วก่อน เอากบไปคั่วในกระทะก่อนคั่วให้แห้ง คั่วให้แห้งเสร็จแล้วพอพอแห้งแล้วเราก็ตักกบขึ้น ตักกบขึ้น พักไว้ในชามแล้วก็ตั้งกระทะ เติมน้ำมันลงไปนิดหนึ่งแล้วก็เจียว เจียวพริก กระเทียมให้หอม พอพริกกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่กบกับ เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย อ่าซีอิ๊วขาว ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลเดาะนิดเดียวนะ ใส่กบเอ่อผัดกะเพรากบใส่น้ำตาลเยอะไม่ได้นะมันจะคาว ใส่นิดเดียวเพื่อให้มันตัดรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ แค่นั้นแหละ แล้วก็เอาใส่ลงไปผัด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 พอ พอผัดเข้าที่แล้ว ก็เตอะใส่ใบกะเพราลงไป ใส่ใบกะเพราแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เนี่ยค่ะ ผัดกะเพราผัดกะเพรากบสับ แห้งๆเลย น่ากินมาก หอม